เพลงคิดเธอวะ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายวสันต์คำพาครับรหัสนิสิต530120010206ครับ ระบบปกติครับ
ชื่อเล่น
ชื่อเจครับ
สวัสดีครับชื่ออภิวัฒน์ภูมิมาครับ รหัสนิสิต5301202003 6ระบบพิเศษครับชื่อจูนครับ
สวัสดีครับ ชื่อนายชาญวิเจริญฉิมรหัส 53012010193 ระบบปกติ ชื่อเล่นชื่อเอครับ
จากวง The Sun
เริ่มเลยแล้วกันนะครับ
ถู
ว่า ชื่อที่
แล้วจัดแจงแต่งกายเอ๋ยพายชุมพล แล้วจัดแจงแต่งกายเชิงเอ๋ยพายชุมพล ปลอมตนเป็นมอญใหม่ ดูผมสันเอ๋ย
เอ้ยโอละนายโอละนายหน่อยเอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย
นุ่งผ้าตะหมากลูก เชิงเอ๋ยของลามัน นุ่งผ้าตะหมากลูก เชิงเอ๋ยของลามัน ใส่เสื้อลงยัน ย้อมหวานยาเอ๋ย
เอ้ยโอละนายโอละนาย
<laughs>
เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ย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 
ขอผูกผ้า เจียบเอ้ยของอาจารย์ขอผูกผ้า
หาหัวโลกเลย บ่แล้ว
ของอาจารย์
อี
โอมอ่านเสกผงพันหน้าเอ๋ย
เอ้ยโอละนายโอละนายหน่อยเอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ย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 
ข้าตะกรุดโทนทองเอ๋ยของบิดาข้าตะกรุดโทนทอง
เอ๋ย
ของบิดาโอ้ผ้าสี
สำเนียงต้องได้นะ
ริมขีดทอง
เอ้ยโอละนายโอละนายหน่อยเอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอิงเอยเอิงเอยเอิงเอิงเอยถือหอกสตาโลหะเอิงเอยชนะชัย ถือหอกสตะโลหะเอิงเอยชนะชัย เหมือนสมิงหมอนใหม่ ดูว่องไว
เย้ ละนาย พอละนายหน่อยเอ้ย เอ้ยเอ้ย เอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ขุนแผนขี่สีหมอก
อยู่
เอิงเอยออกลำพอง ขุนแผนขี่สีหมอกเอิงเอยออกลำพอง ชุมพลขึ้นเลียว
แบบว่า
ย้องนำโยธาเอ้ยเอ้ยโอ ละนายโอละนายหน่อยเอ้ย จะเอิงเอ้ย เอิงเอ้ยเอิงเอ้ยเอิงเอิงเอ้ย